ตอนนี้ก็กำลังเตรียมทำความสะอาดทุกที่เลยนะคะ
มันผืนน้อยมันแม่นอยู่
โอ้โห อุ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว ออกบ่จ้า อันดำๆ ออกอยู่แม่นบ่ โอ้ เออ เออ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้พี่น้องมาซอยดึงซอยแจ <laughs> ซอยแจซอยลากเนาะแม่ <laughs> โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า อันนี้ก็ลองดู ลองดูว่ามันจะเอาออกได้ไหมอะนะ
ได้ ได้ ได้
ได้อยู่บ่คะ
ดำ
หลาย มันก็หลายอยู่ที่จริงแล้ว จั่งว่าเฮาว่าทำความสะอาด อัน มื้อนี้ไว้ มื้อพุ้นให้มันบ่ได้เฮ็ดหยัง จับวาง จับวางโลดนะ เอาแต่ของตกแต่งขึ้นเลย ของอิหยังทุกอย่างที่ไปซื้อมาแนวสิขึ้นประดับดิฉันนั่น เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวนี้เหลือแต่มื้อนั้นมาเอาขึ้นใส่ ขึ้นใส่
ยังเอิ้นซักเป็นปี
<laughs> จั่งว่า แต่ว่าดิฉันนั่นสภาพร่างกายจั่งซี้มันบ่ปานใดอะนะแม่
มันดูดออกก่อน เอาน้ำมาใส่ แล้วก็ทำงาน เดี๋ยวนี้ติดบ่เดี๋ยวนี้ เครื่องนี้
ก็พอดีเลยจ้ะ
ตัวไฟมัน
อันนี้ออกมาแล้วพี่ต้อย น้ำตาเทียนบ่ อ๋อ นั่นล่ะ เดี๋ยวจะไปอันเอาผืนนั่นอีกเนาะ ผืนนั่นเข้ามายามใดล่ะ เฮาสิได้รีดยามใดล่ะ มันเปียกอยู่ อันนี้พี่น้องเราก็ <laughs> ช่วยกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ อ๋อ
มันฮ้อนครับ พักมันซะก่อน
มันใส่ได้ไปใส่เลย คือสิฮ้อนเลยนะ มันจะบ่ฮ้อน
ไม่ได้ใส่
มันใส่เครื่อง
เออ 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 เฮาเอาออกแล้ว เฮาออกแล้ว คันมันอันบ่เบิดกระด้างกระด้าง จั่งเอาแอลกอฮอล์นำฝอออกมาเช็ดเนาะ เออ เอาออก เออ
ครับ มันเย็นก่อน เย็นจัง
ค่ะ โอ้ อันนี้คือบรรยากาศที่เราเริ่มเตรียมสถานที่กันนะคะ ทำความสะอาดกันแล้ววันนี้นะคะ อันนี้พี่น้องเราก็กำลังช่วยกันทำความสะอาดสถานที่นะคะ อาสารับใช้ของเราในคริสตจักรนะคะ จิตอาสาของพวกเรานะคะ มีแต่ครูบาอาจารย์เด้อพี่น้องเอ้ย ผอ. ก็มี สบ. ก็มี ศาสนาจารย์ สจ. ก็มี พากันช่วยทำความสะอาดที่จะช่วยให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สวย พร้อมสำหรับงานตกแต่งนะคะ วันที่ 13 กุมภานะ 13 กุมภาจะเป็นวันที่เรามาตกแต่งสถานที่นะคะ วันนี้คือทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดทุกที่ทุกเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เท่าที่เราจะทำได้ให้สะอาดที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ เราก็จะมีการนมัสการพระเจ้าอยู่นะคะ และสำหรับวันจันทร์วันที่ 13 กุมภา เราก็จะมีงานตกแต่งนะ ตกแต่งสถานที่ว่าจะแต่งยังไงให้อะไร ทำอะไรยังไงให้สวยยังไงนะ แล้วก็ให้พร้อมสำหรับพิธี เพราะสำหรับพิธีแต่งงานนะ พิธีประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ในวันที่ 14 กุมภานะคะ วันที่ 13 เป็นการตกแต่งสถานที่นะคะ วันที่ 14 เป็นงานแต่งนะ พิธีมงคลสมรสนะคะ พร้อมด้วยกับฉลองวาเลนไทน์เลยนะคะ 14 กุมภา หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จแล้ว ตอนเย็นทานอาหารด้วยกัน เราก็จะมีการฉลองวาเลนไทน์กันต่อเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งพ่อซ่าง ทั้งพ่อบ่ซ่าง เบิ่งเด้อ ให้อันเครื่องดูดฝุ่นใช้ได้ <laughs> ตอนนี้เครื่องดูดฝุ่นก็ไม่ได้ใช้หลายงานนะ <laughs> มีงานพิเศษแต่ละทีเราค่อยออกมาดูดฝุ่นเป็นการใหญ่นะคะ คือบิ๊กคลีนนิ่งนะ ทำความสะอาด แต่วันปกติธรรมดาเราก็ใช้แต่ไม้กวาดแล้วก็ผ้าถูธรรมดานะคะ แต่สำหรับขาเจ้าสาวพี่น้อง ด่างหรือดำหรือลายก็ ตอนนี้นะคะ คุณลุง ท่าน สบ. กับท่าน ผอ. ก็ลุยเต็มที่เลยนะคะ สำหรับเพื่อลูกหลานงานนี้ทุกท่านก็เอาใจใส่กัน แบบว่าเอาใจมาใส่กันนะ เอาใจมารวมกันในการที่จะทำสิ่งนี้นะ พี่น้องเราก็เอาใจมารวมกัน เพื่อที่จะทำให้สถานที่นี้พร้อมในการที่จะตกแต่งเพื่องานแต่งนะคะ วันนี้เราจะให้สะอาดที่สุด <laughs> เท่าที่จะทำได้นะคะ สะอาดแล้วสะอาดแล้วเราก็วันที่ 13เราก็จะจัดการตกแต่งนะคะ แต่งผ้าแต่งลูกโป่งแต่งอะไรแต่งป้ายอะไรทุกอย่าง แต่งดอกไม้ดอกไล่นะเราก็จะแต่งกัน ตกแต่งกันในวันที่ 13 นะคะ นี่นะคะ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้ขากล้องป้ากระตันทางเด้อนี่ ว่าจะขึ้นไลฟ์สดยังไม่ได้ขึ้นเลย โอ้อันนี้ โอ้อันนี้คือ Big Cleaning นะคะ คือการทำความสะอาดกันเป็นการใหญ่นะคะ ตอนนี้ <laughs> พอ โอ้โห พากันทำ เดี๋ยวนะคะ ท่านสบขอถามหน่อยทำไมตอนนี้นักเทศไม่ขึ้นมาเทศตรงธรรมาสน์คะ
ที่ข้านยาง
ไม่ใช่ บันไดขึ้นมีไหมคะ
บอ
นี่แหละ
มันมีความต้องการอยากใกล้ชิดกับ
อ๋อแล้วแห่งบ่เบิงเมียเด้ เราแห่งบ่เบิงเลยเด้ ละแล้วหัวเมียอยู่หันแล้วสิสุกใส่ซอกทำฝุ่นแล้วอยากให้ฮักอีหลีเลยนะคะ
เฮ้ยหมุนไปเลย
นั่นแหละคันคุณปอมบอกว่าท่านนี่มันแล้วสุกเมียค่ะคักคัก โอ้ สวยสวยสวยมากเลยคุณนิด Yes ดีมากเลยนะคะ คือเป็นกาวนะคะ กาวสองหน้าที่เราติดรูปติดอะไรเมื่อก่อนนี้เราทำกิจกรรม แล้วมันก็เรายังไม่ได้ทำสะอาดเลยสักทีนะแต่ตอนนี้สะอาดเรียบร้อยค่ะ
เอาบ้านเขาออก
ใช่ อาจารย์นวลจันทร์ ไม้กางเขนเราจะออกไหม
ปักตัวนี้ออก